สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำน้ำขิงน้ำผึ้งมะนาวค่ะทำทานเองที่บ้านง่ายๆนะคะ หรือว่าจะทำขายก็ดีค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ส่วนผสมก็จะมีขิงแก่นะคะ น้ำมะนาว น้ำผึ้ง เกลือเล็กน้อย น้ำเปล่าค่ะ จากนั้นนำขิงไปปอกเปลือก ล้างให้สะอาดแล้วฝานเป็นแว่นบางค่ะ ประมาณนี้นะคะ จากนั้นเตรียมหม้อค่ะ ใส่น้ำลงไป 200 ml นะคะ ยกขึ้นตั้งไฟค่ะ น้ำเริ่มเดือดนำขิงลงไปต้มค่ะ เคี่ยวด้วยไฟอ่อนนะคะ ประมาณ 20 นาทีค่ะ น้ำขิงที่เราต้มไว้ครบเวลาแล้วค่ะ จากนั้นปิดไฟยกออกจากเตานะคะ แล้วนำไปกรองค่ะ นำน้ำขิงที่เรากรองไว้นะคะ ใส่ลงไปในแก้วนะคะ 150 ml ค่ะ ตามด้วยน้ำผึ้งนะคะ 30 ml ค่ะ เพิ่มหรือลดก็ได้นะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ตามด้วยน้ำมะนาว 20 ml ค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันอีกรอบนะคะ ตามด้วยเกลือป่นเล็กน้อยค่ะ ตักน้ำแข็งใส่แก้ว 22 ออนซ์ค่ะ ตกแต่งด้วยมะนาวฝานเป็นชิ้นบางค่ะ เติมน้ำแข็งให้เต็มแก้วค่ะ ใส่น้ำขิงน้ำผึ้งมะนาวลงไปได้เลยค่ะ เติมน้ำแข็งให้เต็มแก้วค่ะ ปิดฝาพร้อมเสิร์ฟค่ะ เสร็จแล้วค่ะ น้ำขิงน้ำผึ้งมะนาว ทำทานเองที่บ้านง่ายๆนะคะ หรือว่าจะทำขายก็ดีค่ะ ลองไปทำดูนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ